เวลาถ่ายเซลฟี่คือหน้าล้นเฟรมมาก ดูรูปแล้วรู้สึกว่าหน้าตัวเองดูไม่สมส่วน มาดูกันว่าทำโปรแกรมฉีดโบท็อกซ์กรามอย่างเดียวจะช่วยให้เราหน้าดูเรียวขึ้นจริงไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ที่ตัดสินใจมาทำโปรแกรมโบท็อกซ์กรามเพราะว่าเวลาถ่ายเซลฟี่คือหน้าล้นเฟรมมาก ดูรูปแล้วรู้สึกว่าหน้าตัวเองดูไม่สมส่วนนี่แหละค่ะ ชอบที่มีการประเมินได้ตรงจุดแบบละเอียดมาก คุณหมอคือลงมาเช็คเองทุกเคสเลย คุณหมอบอกทำเสร็จรอเข้าที่เดี๋ยวจะรู้ว่าความจึ้งเป็นยังไง ประทับใจมากที่เขาเน้นย้ำแบบไม่กักเลยค่ะ แถมคุณหมอมือเบาแล้วก็ให้คำแนะนำดีมาก นั่งทำแบบชิลๆ ไม่น่ากลัวเลยค่ะ สวยแบบไม่ปล่อยโป๊ะ กรอบชัด หน้าดูเรียว ไม่ต้องเข้าแอปตุ้งให้เหนื่อยแล้วทุกคน